ส้มตำทอดเจค่ะ เราจะมาทำวิธีของเส้นเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ เรานำแป้งนะคะ แป้งสาลีนะคะ แป้งข้าวเจ้า น้ำปูนใสเล็กน้อยนะคะ เราก็หยิบมะละกอนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ทีละน้อยนะคะ แล้วเราก็คลุกในเส้นนะคะ เรามาทำในส่วนของเส้นมะละกอทอดกันนะคะ ค่ะ ค่อยๆโรยไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็ทอดจนจะเสร็จแล้วนะคะ กรอบเลยนะคะ เรามาทำส่วนของน้ำส้มตำกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาจัดจานกันนะคะ